โปรแรงสุดในปีมาแล้ว เตรียมพบกับส่วนลดสุดพิเศษ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่ไม่ควรพลาด ต้องบอกว่าครั้งแรกในไทยนะครับ พบกับโปรลดสุดพิเศษนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคาปกตินี่จะอยู่ที่ประมาณ พัน ถึง สองพันสี่ร้อย เกือบ สองพันห้าร้อย นะฮะ วันนี้ HARDWAREHOUSE ของเรานะครับ เอามาจัดโปรในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะครับ ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันไปเลย เท้าความกันก่อนนะว่าแบรนด์ Safety Jogger เนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติเบลเยียมนะครับ ต้องบอกว่าสินค้าของเขาเนี่ยได้ฉายาว่าเป็น รองเท้าที่คงกระพันที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงหัวเหล็กหรือว่าวัสดุพื้นเหล็กหรือว่าแล้วรองเท้า Safety Jogger เนี่ยยังเป็นมาตรฐานยุโรปนะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเบลเยียมนะครับ แล้วยังถูกออกแบบมาด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ ก็คือสามารถใช้กับชีวิตประจำวัน ใช้ทำงาน ใช้เที่ยว ใช้แฟชั่นได้ และก็เป็นทรงสปอร์ตนั่นเองครับผม พี่นายบอกเลยนะครับว่าอย่าช้านะครับ โอกาสนี้มีแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือสินค้ามันมีจำนวนจำกัดด้วยแหละฮะ เพราะว่าเราเอามาตัวเฉลี่ยแล้วก็ลดราคาให้ลูกค้าแบบเต็มพิกัดจริงๆ เพราะว่าคู่ละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยต้องบอกว่าถูกมากๆนะฮะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อได้เลยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าแบบว่าต้องการก็แบบจองไว้ได้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เรามีทำโปรดีๆแบบนี้ไว้ให้กับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ได้ซื้อกันในโปรวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ แล้วพบกันนะฮะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะฮะ แล้วก็กดสั่งซื้อให้ทันนะครับ หรือไม่ท่านไหนที่สะดวกนะฮะ อยากเข้าไปที่สาขาก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะฮะ เรามีจัดโปรวันนี้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ทุกสาขาครับ เข้าไปเลย แล้วก็มันจะมีบูธของ Safety Jogger อยู่ไปเลือกซื้อได้เลย ราคาเราอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปเลือกได้เลยครับ ว่าต้องการรองเท้าแบบไหน แล้วพี่ดนัยจะบอกว่าคนไหนหรือว่าองค์กรไหนที่ไว้ใจให้กับทาง Safety Jogger บ้างนะฮะ ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะฮะ อย่างเช่นปตทนะฮะ อย่างเช่นสิงห์การบินไทย หรือแม้แต่ไทยออยล์ ไทยเวฟ เอส ซี จี พวกนี้นะฮะ เชล ฟอร์ด หรือว่า ไอ อาร์ พี ซี ตรงนี้ก็คือบริษัทชั้นนำทั้งนั้นนะฮะ ที่ให้ความไว้วางใจกับแบรนด์รองเท้าของ Safety Jogger นะฮะ ต้องบอกว่าถ้าพี่น้องจะเลือกซื้อรองเท้าสักคู่หนึ่งนะฮะ แบรนด์ของ Safety Jogger ต้องเป็นหนึ่งในรองเท้า Safety ที่พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE หรือว่าชาวช่าง หรือว่าพี่น้องทั่วไป ต้องเลือกไว้หนึ่งคู่แน่นอนครับผม แล้วแบรนด์ของเขามีให้เลือกหลากหลายมากนะฮะสำหรับรองเท้าของแบรนด์ Safety Jogger มีทั้งน้ำหนักเบานะครับ มีกันลื่นนะครับ กันน้ำกันไฟ รวมไปถึงกันกระแสไฟฟ้าที่มีความแรงสูง ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าทรง combat นะครับ หรือว่ารองเท้าพยาบาล รองเท้าวิศวกร รองเท้าแอร์โฮสเตสหรือว่าบาร์เทนเนอร์ภัตตาคารพ่อครัวแม่ครัว หรือว่าพนักงานส่งเอกสารสำหรับคนที่เล่นรองเท้า Safety Jogger ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าแบรนด์ Safety Jogger เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในเบลเยียมนะฮะแล้วมีการส่งขายทั่วโลกค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะผู้ใช้รองเท้า Safety ก็จะรู้ในแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับว่า Safety Jogger ดีแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะพี่ดนัยเชิญชวนนะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ มากดสั่งกันเยอะๆนะครับ ราคาแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกคู่นะฮะหรือแวะไปที่สาขาของ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขานะครับ เราทำโปรโมชั่นไว้ทุกสาขาอยู่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกนะจองก็ได้นะฮะเดี๋ยวพิมพ์มาจองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงที่ถึงหน้าบ้านเลยก็ว่าได้นะครับ ผมไม่ต้องกังวลนะฮะผมสำหรับวันนี้นะฮะพี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ เข้ามาเจอกันแล้วเข้ามากดสั่งซื้อกันเยอะๆนะครับ